สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ วันนี้ป้าปอจะมาแจ้งกำหนดเวลาในการโอนเงินเข้าบัญชีอสมนะคะ ของแต่ละธนาคารไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะเป็นคำตอบกับทุกคนด้วยนะคะว่าทำไมเวลาชกสอสมหักเงินหักไม่ทันเวลาสักที แล้วก็มีผู้ค้างจ่าย ซึ่งโดยระเบียบก็คือชกสอสมไม่สามารถหักเงิน จากกรมบัญชีกลางได้นะคะ เพราะว่ากรมบัญชีกลางเขาก็จะเป็นกลางไม่หักให้ใครทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็จะโอนเข้าบัญชีของธนาคารเลยนะคะ มาดูกันว่าแต่ละธนาคารจะมีเงินเข้าตอนไหน กสิกรค่ะ ธนาคารกสิกรไทยนะคะ เงินอสมจะเข้า ตีหนึ่งสี่สิบนาทีสำหรับธนาคารธกสหรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ก็จะเข้าเวลา
ตีสองสิบนาทีค่ะ
แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ จะเข้าเวลาตีสองยี่สิบนาที ส่วนธนาคารออมสินและธนาคารกรุงเทพเข้าเวลาเดียวกันค่ะตีสาม สำหรับธนาคารกรุงไทยนะคะ จะเงินจะเข้าตีสามสิบนาทีค่ะ ธนาคารกรุงศรี ธนาคารทหารไทย ธนาคารธนชาติ เงินจะเข้าตีสามสี่สิบนาที แล้วก็ธนาคารอื่นๆก็จะทยอยโอนในวันนั้น เวลาก็อาจจะไม่แน่นอน แต่ว่าเข้าในเวลาที่ไม่ใช่เวลาทำการแน่นอนค่ะ ดังนั้นอสมบางคนจึงสามารถที่จะไปกดเงินออกมาก่อนที่ทางชกสอสมจะหัก มันก็เป็นด้วยเหตุอันนี้นะคะ ค่ะ รับฟังแล้วก็คงจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆจะได้มาแจ้งเตือนกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ